ภรรยาฉันไปห้องน้ำกับคนอื่นได้ไง นี่มัน นั่นเสียงภรรยาฉันนี่ ทำไมถึงฝันแบบนี้มิลินดาออกจะเรียบร้อย แถมหัวโบราณอีกคงคิดถึงเธอเกินไปแน่ๆ ภรรยาของฉันเป็นแอร์โฮสเตส เป็นผู้หญิงที่หัวโบราณแถมยังสงวนตัวมาก ก่อนแต่งงานไม่เคยแม้แต่จะจูงมือกันเราแต่งงานกันมาแล้วสามปีจำนวนตอนที่เรามีอะไรกันแทบจะนับได้เลย เธอบอกว่าเธอชอบความรู้สึกที่เหมือนได้โบยบิน ในที่สุด วันนี้เธอก็จะกลับมาแล้ว อ๋อเอ๊ะ ที่รัก กลับมาแล้วเหรอ
อืม อืม
อ่ะที่รัก ผมเตรียมน้ำไว้แล้วคุณไปอาบได้เลย
ไม่เอาละรู้สึกเหนื่อยนะไปนอนก่อนนะ
ที่รัก เราไม่เจอกันหลายเดือนแล้ว
ฉันเหนื่อยแล้วบอกไว้คราวหน้าไงฮะ
ฮะ ฮะ นี่บนตัวเธอมี คิว อาร์โค้ดได้ไง เป็นฝีมือใครกัน อ๋อ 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 วิดีโอในคลาวด์ตั้งห้าสิบกิกคืออะไรกันเนี่ย
เป็นอะไรอีก
แบบไม่มีอะไร มิลินดาบนตัวเธอ
คุณพูดอะไรน่ะเฮ้ยฉันเหนื่อยแล้วจริงๆพรุ่งนี้ฉันมีไฟล์บินอีกรีบนอนเถอะนะ
ฮะ ธนดลเอ้ยธนดล มิลินดาก็เป็นภรรยาที่ดี แต่หัวโบราณขนาดนั้นยังจะสงสัยเธออีก นี่อาจจะมีคนแกล้งออกมาแปะก็ได้ ฮัลโหล
ฮัลโหลธนดลพรุ่งนี้นายต้องไปทำงานต่างจังหวัด จองตั๋วเครื่องบินให้แล้ว ครั้งนี้มีสวัสดิการบริษัท อัปเกรดเป็นชั้น First Class ให้เลยนะ
ครับ ฮะ นี่มัน ไฟของมิลินดานี่
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับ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 ค่ะ
มิลิน
ยินดีต้อนรับค่ะ
ยินดีต้อนรับค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่เที่ยวบินนี้ค่ะ เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่เที่ยวบินนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้โดยสาร เชิญตามมาทางนี้ค่ะ
อืม
สายการบินสุขใจยินดีให้บริการค่ะ เราจะมอบประสบการณ์การเดินทางที่สะดวกสบายที่สุดให้คุณค่ะ
ชั้น First Class นี่ บริการดีเกินไปแล้ว
คุณผู้ชายคะ เชิญตามฉันมาค่ะ ถึงที่นั่งแล้วค่ะ เชิญนั่งค่ะ คุณผู้ชายคะ ฉันช่วยเปลี่ยน slipper ให้นะคะ
อืม ครับ
คุณผู้ชายคะ ไม่ทราบว่าจะรับเครื่องดื่มอะไรดีคะ มีน้ำส้ม น้ำอุ่น แล้วก็ อเมริกาโน่เย็นค่ะ
อเมริกาโน่เย็นเหรอหมายความว่าไง ผมเอาเป็นอเมริกาโน่เย็นครับ
ได้ค่ะ รอสักครู่นะคะ คุณผู้ชายคะ ฉันรับรอง บริการของฉัน <laughs> จะทำให้พอใจแน่ค่ะ
มิลินดาเธอไม่เคยทำตัวใกล้ชิดกับผมขนาดนี้มาก่อน แต่ว่ายังไงนี่ก็เป็นงานของเธอเธอก็ต้องสู้ อเมริกาโน่เย็น นั่นหมายความว่าอะไรกันแน่
ข้างหน้ามีผู้โดยสารอีกหลายท่านรอคิวอยู่ค่ะ
ต่อต่อแถวเหรอ ไม่เป็นไรนะครับ
คุณผู้ชายคะคือคือฉันไม่ระวังเองค่ะ ขอบคุณนะคะ แล้ว อยากให้ฉันบริการอะไรอีกไหมคะ
อ๋อ
นี่เธอทำอะไรอยู่
แย่แล้วโดนจับได้แล้ว
โมราคราวหน้าก็ระวังหน่อยถ้าทำให้ผู้โดยสารไม่พอใจฉันจะลดขั้นเธอ
ค่ะ ขอโทษค่ะ purser ฉันผิดเองค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเธอต้องไปบริการคุณผู้ชาย เพื่อเป็นการขอโทษ ให้เขายกโทษให้
คุณผู้ชายคะ คุณยกโทษให้ฉันได้ไหมคะ
อ๋อไม่เป็นไรครับ อ๋อ อ๋อ อ๋อ
เยี่ยมไปเลยค่ะ
แล้วอเมริกาโน่เย็นนี่ หมายความว่ายังไงกันแน่
ก็หมายความว่า
ฮะ
เที่ยวบินนี้ใช้เวลาเดินทางห้าชั่วโมงเครื่องจะถึงที่หมายในเวลา สิบเก้านาฬิกาค่ะ ขณะนี้ได้ขึ้นบินแล้วค่ะ การบริการบนเครื่องบิน จะเริ่มให้บริการในไม่ช้านี้ค่ะ
อืม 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 <laughs>
คุณผู้ชายทั้งสองคะห้องน้ำเชิญทางนี้ค่ะ
อ่าอ่า <laughs>
This girl is lost tonight. This girl is lost tonight. This girl is lost tonight.
อืม
อ๋อ <laughs> คุณผู้ชายคะ ไปห้องน้ำ เชิญทางนี้ค่ะ
ปกติเครื่องบินจะมีห้องน้ำแค่สองห้อง หรือว่าลำนี้จะมีสามห้อง แค่ไปเข้าห้องน้ำทำไมนานขนาดนี้ เฮ้ย
คุณผู้ชายคะ
เฮ้ย
ท่านจะไปห้องน้ำหรือเปล่าคะ
ตอนนี้ผมยังไม่ปวดครับ อ๋อใช่แล้ว บนเครื่องบินของพวกคุณมีห้องน้ำกี่ห้องเหรอครับ
เที่ยวบินนี้ของเรามีห้องน้ำทั้งหมดหกห้องค่ะ สี่ห้องอยู่ในชั้น First Class และอีกสองห้องอยู่ชั้นประหยัดค่ะ
เยอะขนาดนี้เลยเหรอ เราคงคิดมากไปเอง อาจจะเพราะไม่เคยนั่ง first class ละมั้ง
งั้นถ้ามีอะไรก็เรียกฉันได้นะคะ
อ่า
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
พิลึกจริง ผู้ชายตัวโตๆสองคนเมื่อออกจากห้องน้ำทำท่าฟินสุดๆหอ
เออ
มิลินดาล่ะ เมื่อกี้ก็เห็นเธอเข้าไปข้างในด้วยนี่
เอ๊ะ คุณผู้ชายคะ คุณจะไปห้องน้ำเหรอคะ
อ๋อ
เชิญทางนี้ค่ะ
อ๋อ เออสวัสดีครับ purser และผู้โดยสารที่เพิ่งเข้ามาเมื่อกี้ ไปไหนแล้วครับ
คุณผู้ชายคะ ตรงนี้ไม่มีใครนะคะ คุณจะไปห้องน้ำไม่ใช่เหรอคะ มาค่ะ เดี๋ยวฉันเปิดประตูให้
ฮะ มิลินดา
คุณผู้ชายคะ ทางนี้ไม่มีเสียงอะไรนะคะ
ไม่จริง ผมได้ยินเสียงคนรู้จัก
อะไรยังไม่เสร็จเว้ยอยากตายหรือไง
ขอโทษครับ
ขอโทษค่ะ เรามาผิดที่ค่ะ
เรามาผิดที่ครับ
คุณผู้ชายคะ ห้องน้ำของท่านคือห้องนี้ค่ะ
อ๋อผมเข้าเองได้ครับ ธนดลเอ้ยธนดลมิลินดาออกจะเรียบร้อยเป็นผู้หญิงหัวโบราณขนาดนั้นก่อนแต่งงานยังไม่ยอมให้แตะเลย แต่คิดอะไรอยู่เนี่ย เฮ้ย
คุณผู้ชายคะทางออกอยู่นี่ค่ะเชิญทางนี้ค่ะ มาค่ะ เชิญทางนี้ค่ะ
บริการชั้น First Class ของพวกคุณนี่ใส่ใจดีจริงๆนะครับ ว่าแต่ purser ไปไหนแล้ว เมื่อกี้ผมเห็นเธอเข้าไปข้างหลังม่านด้วยนี่ ถุงน่องหายไปไหนแล้วล่ะ ถุงน่องหายไปไหนแล้ว มิลินดาออกจะเรียบร้อยปานนั้นเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้
เที่ยวบินนี้สบายจริงๆ
ใช่แล้วแถมยังฟินสุดๆ
ก่อนที่จะมานั่ง First Class ชีวิตไร้จุดหมายมากพอได้มาลองนั่งแล้วรู้สึกว่าสามสิบปีก่อนโคตรสูญเปล่าเลย
ข้างในมีอะไรกันแน่อเมริกาโน่คืออะไร
<laughs> คุณครับขออีกแก้วเออ <laughs> ขอบคุณ อืม อืม เออ อืม ผมต้องไปห้องน้ำอีกแล้วอ่ะ
เชิญตามมาทางนี้ค่ะ
เออ <laughs>
ผมไปด้วย
เออ เออ <laughs>
มิลินดา อะไรกัน นี่มาอะไรกันน่ะ
ฉันรับรอง บริการของฉัน <laughs> จะทำให้พอใจแน่นอนค่ะ
ต้องเห็นให้ได้ในห้องน้ำมีอะไรกันแน่
คุณผู้ชายห้องน้ำเต็มแล้วค่ะคุณผู้ชาย
เออเออเออ เออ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  เออ เออเออ
นี่แกทำอะไรเนี่ย
แล้วถ้าห้องอื่นล่ะ
เฮ้ย ไอ้โรคจิตเข้าห้องน้ำยังแอบดู
เกิดอะไรขึ้น มิลินดาล่ะ
เฮ้ยไอ้แกบ้าหรือไงเนี่ย
คุณคะไม่ได้นะคะ ขออภัยค่ะท่านผู้โดยสารคุณผู้ชายท่านนี้เขารีบร้อนไปหน่อย
ห้องน้ำบนเครื่องมีอะไรกันแน่ อเมริกาโน่เย็นคืออะไร
คุณคะพูดอะไรอยู่คะฉันไม่เห็นเข้าใจเลยอเมริกาโน่เย็นก็คือกาแฟไงคะ
และ purser คนเมื่อกี้ แอร์คนนั้นล่ะเธออยู่ไหน
purser ก็ยุ่งอยู่กับงานของเธอสิคะ รู้จักเธอเหรอคะ
ถามไปก็ไม่ได้เรื่อง ใช่แล้ว ล่าสุดที่มิลินดาเข้าไปน่าจะเป็นห้องนี้ ห้องน้ำนี่มีอะไรกันแน่อเมริกาโน่เย็นคืออะไร
คุณหาฉันอยู่เหรอคะ หาฉันอยู่เหรอคะคุณต้องการอะไรเหรอคะ
นี่มันอะไรกันน่ะ คุณไม่ได้พาสามคนนั้นไปห้องน้ำเหรอ
อ๋ออ๋อใช่ค่ะเมื่อครู่สามท่านนั้นพอไปถึงห้องน้ำแล้วฉันก็เลยออกไปเตรียมเครื่องดื่มค่ะ
พวกคุณไม่รู้จักกันเหรอ
คุณพูดเรื่องอะไรเหรอคะ
อ๋อ ผม ขอโทษครับ ผมรีบเข้าห้องน้ำเลยครับ
แกบ้าหรือเปล่าไปต่อแถวไป
เออขอโทษครับ ฉันใส่ร้ายมิลินดา ฉันนี่แย่จริงๆ มิลินดาเป็นคนหัวโบราณ จะเป็นไปได้ยังไง ฉันคงคิดมากไป
บ๊ายบาย
มิลินดา
มิลินดา สวัสดี <laughs>